จริงๆ แล้วมีอุปสรรคเวลา gather information นะคะไม่มั่นใจว่าเรา gather ได้มากพอแล้วหรือยัง แล้วก็ accurate พอไหม รวมถึงเวลาเรามาสรุปหรือ analyze อะค่ะ ไม่ทราบว่าที่เราทำเนี่ยมันครอบคลุม แล้วก็ analyze ได้ดีแล้วหรือยัง ก็เลยอยากรู้ว่าปกติเวลามืออาชีพทำอะค่ะทำกันยังไง เพื่อที่จะได้ไปปรับใช้กับการทำ business model ของแพรวค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อลิลิตานะคะ ตอนนี้เปิดโรงแรมเล็กๆ เป็น boutique hotel ค่ะ แล้วก็เปิดคาเฟ่อยู่ค่ะ แล้วตอนนี้รับงาน job เสริมก็คือรับทำ business model ค่ะ เพราะคิดว่าทุกวันนี้ Data เป็นสิ่งที่แพงมากๆค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วทุกๆ บริษัทเขาก็จะสู้กันเรื่อง Data ซึ่งตอนนี้พอทำ business model ก็ต้อง analyze หลายๆ อย่างค่ะ ก็เลยคิดว่าการที่เราเรียนรู้เรื่องการจัดข้อมูล Data หรือการทำ data gathering หรือ even การ visualize เนี่ยค่ะ ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็ add value ให้กับตัวแพรแล้วก็ตัว business model ที่เราทำได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ จริงๆ แล้วมีอุปสรรคเวลา gather information นะคะไม่มั่นใจว่าเรา gather ได้มากพอแล้วหรือยัง แล้วก็ accurate พอไหม รวมถึงเวลาเรามาสรุปหรือ analyze อะค่ะ ไม่ทราบว่าที่เราทำเนี่ยมันครอบคลุม แล้วก็ analyze ได้ดีแล้วหรือยัง ก็เลยอยากรู้ว่าปกติเวลามืออาชีพทำอะค่ะทำกันยังไง เพื่อที่จะได้ไปปรับใช้กับการทำ business model ของแพรวค่ะ บรรยากาศในห้องเรียนดีมากเลยค่ะ ได้เพื่อนใหม่เยอะมากเลย แล้วก็เนื้อหาการเรียนจริง ๆ แล้วสำหรับแพรวก็ค่อนข้างใหม่มากๆเลยค่ะ แต่ว่าที่คิดว่าใช้ได้ดีมากๆ ก็คือเป็นพวก framework ที่ได้จาก guest speaker ต่างๆ ที่แพรวคิดว่าอันนี้น่าจะมาปรับใช้ได้จริงกับการทำงานของแพรวค่ะ ก็เป็น framework ของ Google นะคะ เราต้องเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามที่มันเคลียร์ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้ว่าเราจะใช้ซอสอะไรบ้างในการหาข้อมูลจะใช้ Data อะไรบ้าง รวมไปถึงการเอาไปทำ visualization การอะไรต่างๆ เพราะว่ามันค่อนข้างดีมากๆ ถ้าเราเอามา apply ใช้ รวมถึงอันสุดท้ายที่เราได้เรียนก็คือการใช้ framework ของเหมือนเวลาเราทำ science ปกติเลยก็คือใช้ hypothesis อาจจะตั้งสมมติฐานขึ้นมาอันนึงแล้วเราลองศึกษาสมมติฐานนั้นนะคะอันนั้นก็ชอบมากเช่นกันค่ะ ก็คิดว่าจากการใช้ framework เนี่ยแหละค่ะ น่าจะเอาไปปรับใช้ ดูว่า step ที่เราทำมันดีแล้วหรือยัง หรือการตั้งคำถามของเราเนี่ยมันเคลียร์แล้วหรือยัง แล้วเราจะเอา Data ไป drive ให้เกิด business decision ยังไงอะค่ะ ประทับใจอาจารย์ผู้สอนค่ะที่ให้ข้อมูลโดยแบบไม่กักเลย แล้วก็ถามอะไรก็ตอบไม่มีรำคาญเลยค่ะ ตอบทุกคำถาม แล้วก็เพื่อนๆในคลาสดีทุกคนเลย เราคิดว่าคอร์สนี้อาจจะตอบโจทย์คนที่อยากจะเรียนรู้ Data Analysis เบื้องต้นว่าเราจะจัดการข้อมูลยังไงทำไงให้มันเป็น System รวมถึงเราก็จะได้ add value ต่างๆ มากมายอย่างเช่นการเอา framework ไปใช้ในการทำงานในการ analyze ของเราค่ะ